สวัสดีครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็จะเอาเสียงท่อ AR นะครับ Austin Racing มาให้ฟังกันนะครับ ก็ปลายท่อสีส้มฉูดฉาดนะครับ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ตัวหม้อพักเนี่ยก็เป็นไทเทเนียมนะครับ ตัวคอก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ คอขึ้นลุ้งเลยนะครับ แล้วก็นี่โช้คมาติสครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่า Italjet Dragster Cafe นะครับ ก็คือตรงเลสไลน์นะครับ ร้านเลสไลน์ แล้วก็นี่นะครับ คันนี้ใส่แผงคอพร้อมกันสะบัดมาติสด้วยนะครับ พร้อมกับทำสายถักด้วยนะครับ ก็เสียงท่อตัว AR นี่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลยครับ นี่นะครับ สวยงามทีเดียวมาลอซี่นะครับ
เอานะครับ
เอาเลยพี่เอาเลย
สี่พันคือเยี่ยมมากอ่ะ เนี่ยแต่ลองสี่พันดู เนี่ยสี่พัน เยี่ยมมาก ฮะ สี่หมื่น สี่หมื่น
ก็นี่แหละครับราคาของมันนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็ไปเจอมาก็เลยเอามาแชร์แชร์กันให้ดูครับ ก็สำหรับ ท่านที่ขี่ Dragster สามร้อย อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วสนใจตัวท่อ Austin Racing นะครับ ก็ลองติดต่อไปทาง Austin Racing Thailand ดูได้ครับ ก็ Made to Order นะครับ ก็ไม่มีของเลยนะครับ อยากได้ก็ต้องสั่งนะครับ สามารถเลือกอสีปลายได้ด้วยนะครับ มีสีส้มสีดำอีกสีหนึ่งออกเขียวๆนะครับ ก็สีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อ่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ